อืม
ขอบคุณครับ
แจ่วพี่
กินน้ำได้ป่ะเนี่ย
ไอ้คือไอ้คือที่หลอก
แปลงหมกม่วง
ถึงเราก็ว้าวุ่นไปเลย
อ่าหุ่มบวงว่ามึงหอดห้าตีนกูซะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสวดกับเหงื่อแตกแล้ว มาดูผลผลิต วันนี้ที่เราไปเอามา
น้ำพออยู่ไปนอกมัน
ตกมาปีนี้ผลผลิตไม่ตกมาเดือนนี้ ผลผลิต
ผลผลิตหลายกว่าเรา
กำลังไง ปลูกไว้
แหม่
มาเบิ่งแก้วประธาน
จะลุงยังอยากอยู่แล้วว่ะเอาไปให้กินแน่หรอมันง่วงก็ได้
เอาบ่พี่
โอ้แจ๋วแจ๋ว
เอาได้บ่จะอวมหวานบ่แซ่บครับ
อืม
อย่าไปกินบ่เสียดอก
แม่งบังมากินขยะใส่กูอีกแล้ว
มาเด้อมาเฮียนกินงัว
อืม
สุดยอดเลย
จ้าต้นว่ามือใดก็บ่กิน มือใดก็บ่กิน เบิดมือละสองหน่วย
อดบ่ได้
เห็นหมูกินอ่ะสิ
ผมว่ามีมองเขาเลยอ่ะ ปักหลักเลยเนาะโอ้
ตั้งตันเลย ปากหลัก
คือย่างไป
โอ้บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์หมกม่วง
ชุดเท่านั้นโอ้หอมเลยสวยว่ะ หอมไปเลย
มีบักซีดานำบ่มื้อนี้
นี่คือหมักธิดา
อืม ดูความชำนาญการ
โอ้ยเบิดต้นกูหรอกโอ้โหมา
ในการผ่า
พี่เต็มตีเต็มถังเลยเหรอ
เอ้า คือยังบักซีดาปะนี่
ได้ฮอดบักซีดามื้อนี้
คือผมมีถั่วยแยกถั่วย
เจ้าวำสูตรแปลงแก้วมีหยังแหน่ก็บักพริก
เครื่องโล
เครื่องโล
วงสุรสเครื่องโล
ซื้อรถเครื่องโล
คือรถห่อหนึ่ง
ซองหนึ่งเลยเทเบิร์ดซอง
เออ น้ำปลาสอง
น้ำปลาสองขวดหน่อย
น้ำตาลสองโล สูตรแปลง